สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้ หนังสือที่ปลาเลือกมาเพื่ออ่านให้ฟังนะคะ ก็จะเป็น How About You นะคะ หรือว่าชื่อเก่าของเขานะ ก็จะเป็นตกหลุมรักให้เป็นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นฉบับเปลี่ยนปกสดใสสวยงามนะคะ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลย ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักที่ พอดีพอดี คือแบบว่าไม่ใช่แบบว่าสุดโต่งจนเกินไปมาดูวันนี้เรื่องที่ปลา เลือกมานะคะ เป็นความรักประเภทไหนกันเนี่ย ขอดูก่อน อันนี้จะอยู่ที่หน้า24 25 ประมาณนี้นะคะ เรื่องที่เลือกมาก็คือ ลูกที่ต้องการเป็นอิสระกับแม่ที่ไม่สามารถปล่อยมือจากลูกมีใครประสบปัญหานี้เปล่าลองมาดูกันดีกว่านะคะ ว่าพ่อแม่ใครห่วงหรือเปล่านะลองดูนะคะ เขาบอกว่าความรักของคนทั่วไปจะเป็นแบบผูกมัดโดยธรรมชาติและสัญชาตญาณ เวลาที่คุณรักความรักของคุณจึงเป็นพันธนาการ คนเป็นแม่จะรักลูกมาก ยากที่ลูกจะดิ้นรนหลุดออกจากอ้อมกอดของแม่ ในทางกลับกันลูกจะต่อต้านและพยายามเป็นอิสระ ช่วงเวลาของการขบฏจึงเกิดขึ้นอย่างหนีไม่พ้น หากลูกสามารถปลดตัวเองจากความรักผูกมัดของพ่อแม่ได้ เขาจะเติบโตเป็นสมาชิกผู้ใหญ่เต็มตัวของสังคม จากนั้นเขาหรือเธอย่อมสามารถแต่งงาน มีครอบครัวของตัวเอง มีชีวิตเป็นอิสระจากพ่อแม่ หากลูกไม่สามารถหลุดจากมัน เขาหรือเธออาจจะยังคงเป็นโสด และอยู่ร่วมบ้านกับพ่อแม่ไปจนอายุ 30 กว่า ไม่เฉพาะแต่กรณีแม่กับลูกชายเท่านั้น ลูกสาวคนเดียวที่พ่อแม่รักมาก ก็อาจรู้สึกเหมือนถูกพันธนาการ ด้วยความรักที่ผูกมัดเหนียวแน่นของพ่อแม่ และไม่สามารถหนีพ้นจากชายคาบ้าน เป็นเรื่องยากมากที่จะรับมือกับความรักโดยใช้ทางสายกลาง ความรักโดยตัวของมันเองแล้วไม่ใช่สิ่งเลวร้ายแต่อย่างใดเลย แต่ความรักที่มากเกินไปสามารถก่อให้เกิดความทุกข์ เพราะความลุ่มหลงเกินขนาด ภาพยนตร์เรื่อง Ghost Story นำเสนอกรณีสุดขั้วของครูที่สอนร้องเพลง ซึ่งไม่อาจให้อภัยชายคนรัก เพราะเขาไปชอบหญิงอื่น ต้องกลายเป็นผีและสาปส่งผู้หญิงทุกคนที่เขาผูกสมัครรักใคร่ อันนี้อาจจะเป็นเรื่องต่อไปนะคะ ที่อาจารย์จะกล่าวถึงนะคะ อันนี้ก็เลยเอามาแค่นี้ก่อนละกันเป็นน้ำจิ้มก่อนนะคะ เรื่องนี้จริงไหมคะ อันนี้ปอคิดว่าหลายๆคนแหละ โดยเฉพาะเหมือนสังคมไทยบ้านเรานี่คนค่อนข้างจะเยอะเลยใช่ไหมคะที่พ่อแม่จะเป็นห่วงรักและเป็นห่วงคือเข้าใจแหละว่ารักและเป็นห่วงลูกแต่ว่าอะไรที่มันมากเกินไปมันก็ไม่ดีคือเราควรจะต้องปล่อยให้ ลูกเขาไปใช้ชีวิตมีเขาอะไรนะเป็นวิถีชีวิตของเขาเองอะไรเงี้ยเราได้แต่เหมือนคอยไกด์เขาคอยบอกเขาว่าเอออันนี้ดีนะอันนี้ไม่ดีนะอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าสิ่งที่ ที่ถูกต้องคือเขาต้องไปเผชิญปัญหาด้วยตัวเองนะคะคือรักให้แบบมี limit ก็พอคือไม่ใช่ว่าห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามทำหรือว่าบอกทุกอย่างว่าเขาจะต้องเดินไป way นี้อะไรอย่างนี้นะคะอะไรเงี้ยซึ่งประมองว่าเอ้ยเขาควรจะต้องมีสิทธิมีอะไรในตัวของเขาเองอะไรเงี้ยเป็นชีวิตของเขาเองนะคะก็อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆก็พอเพราะฉะนั้นความรักที่ พอดีพอดีคือดีที่สุดค่ะไม่ใช่แบบมากเกินไปหรือว่าน้อยจนเกินไปวันนี้ได้อะไรสาระเพิ่มเติมนะคะจากเรื่องนี้เลย How about you นี่ไปซื้อไปหากันได้นะคะโอเคเดี๋ยวไปสวดมนต์กันดีกว่าค่ะ วจนะแห่งความจริงบทพระธรรมเพื่อสำรวมจิตใจ ในห้วงจักรวาลมีแสงแสงนี้เป็นชีวิตแห่งพุทธะด้วยชีวิตนี้มนุษย์จึงได้มีชีวิตด้วยชีวิตนี้จึงก่อกำเนิดประวัติการชีวิตเป็นสิ่งที่เป็นนิรันดร์และเป็นสากลแสงอันเป็นสากลสาดส่องมาให้ความสว่างทุกหนแห่งทั่วพื้นพิภพนี่คือแสงสวรรค์แสงแบ่งเป็นเจ็ดสีดั่งรุ้งเชื่อมโยงท้องฟ้ากับแผ่นดินแผ่ขยายพระเมตตาจิตแห่งพุทธะสีเหลืองสีแห่งธรรมคือคำสอนสีขาวสีแห่งความรักคือการช่วยให้รอดพ้นบาป สีแดงสีแห่งความเที่ยงธรรมคือการเอาชนะความชั่วร้ายสีม่วงสีแห่งวินัยคือการบูชาสีฟ้าสีแห่งเหตุผลคือความคิดสีเขียวสีแห่งธรรมชาติคือความกลมกลืนและสีเงินสีแห่งศาสตร์คือความพัฒนาก้าวหน้าอาสีทั้ง7รวมกันประสานส่องสว่างอาณาจักรแห่งพุทธะอาณาจักรแห่งพุทธะคุ้มครองโดยพระโพธิสัตว์แห่งแสงสีทั้ง7ที่นี่เป็นแดนแห่งความรักและเมตตาที่นี่เป็นแดนแห่งปัญญาและธรรมะอันหนึ่งนี่เป็นแดนแห่งจิตวิญญาณจิตวิญญาณอีกในหนึ่งก็คือบุตรแห่งพุทธะบุตรแห่งพุทธะอีกในหนึ่งก็คือมนุษย์มนุษย์เป็นจิตวิญญาณนี้จิตวิญญาณคือสติปัญญาความคิดที่ไม่ดับสูญจิตวิญญาณเป็นพลังงานที่ไม่เสื่อมสลายจิตวิญญาณเป็นทุกๆสิ่งทุกๆอย่างกายมนุษย์นี้ก็คือเงาของจิตวิญญาณประดุจเรือลำเล็กที่ลอยไปบนกระแสน้ำแห่งเส้นทางชีวิตเพราะเป็นเพียงแค่เรือลำเล็กหากไร้ผู้บังคับเรือก็จะลอยไปเกยตื้นผู้บังคับเรือนี้ก็คือจิตใจหากจิตใจเกิดผิดพลาดเรือก็จะล่องไปชนหินแตกเป็นเสี่ยงๆแต่ทว่ามีบทพระธรรมเป็นประดุจไม้ถ่อเรือที่จะช่วยบังคับเรือในกระแสน้ำเชี่ยวให้เรือล่องไปในเส้นทางที่ถูกต้อง บทพระธรรมก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้และทรงแสดงธรรมซึ่งเป็นดั่งขุมทรัพย์อันมหาศาลขุมทรัพย์มหาศาลนั้นก็คือบทพระธรรมคำสอนบทพระธรรมนั้นเป็นสัจธรรมที่จุดประกายให้กับชีวิตของมนุษย์เป็นดั่งแก้วผลึกจากพระเมตตาจิตนับแต่บัดนี้ผู้คนทั้งหลายจะไม่มีผู้ที่หลงทางบนเส้นทางเดินชีวิตมือที่จะช่วยนำทางได้โบกขึ้นแล้วเพียงก้าวมุ่งตรงไป ตามทิศทางของมือสีขาวนี้ ชีวิตมนุษย์นั้นมิได้จำกัดอยู่แต่เพียงช่วงชีวิตนี้เท่านั้น ในชีวิตของมนุษย์มีอยู่3ชั้นกาลเวลา คืออดีตกาล ปัจจุบันกาล และอนาคตกาล ถึงแม้อดีตจะผ่านพ้นไปแล้ว แต่ความผิดที่ก่อขึ้นในจิตใจจะยังคงค้างอยู่ ฉะนั้นจงพยายามเข้าใจผู้อื่น และย้อนทบทวนดูตนเอง ตนและผู้อื่นมิได้แบ่งแยก หากแต่เป็นหนึ่งเดียวกัน ต่างก็เป็นบุตรแห่งพุทธะ ดังนั้นจงมอบความรักต่อกันและกัน ดังนั้นจงเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ดังนั้นจงให้อภัยซึ่งกันและกัน นี่คือหลักคำสอนอันเป็นนิรันดร์ เป็นแสงที่ส่องสว่างความมืดมน ผ่านปัจจุบันและอนาคต ความมืดมนบนโลกนี้เป็นนรก ความมืดมนของโลกหน้าก็เป็นนรก ในเมื่อข้าพเจ้าทั้งหลายได้ลงมาสู่โลกนี้ นั่นคือดวงอาทิตย์แห่งสัจธรรมได้ขึ้นแล้ว ดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้นอยู่ณเวลานี้ เป็นแสงที่ส่องสว่างอนาคต นำทางไปสู่ดินแดนแห่งพุทธะ จากนี้ต่อไปบนโลกนี้โปรดจงปราศจากความแตกแยก บนโลกนี้จงปราศจากความหวาดระแวงต่อกัน บนโลกนี้จงปราศจากการกระทำสิ่งเลวทราม บนโลกนี้จงปราศจากจิตวิญญาณชั่วร้าย ในโลกหน้าจงปราศจากปีศาจชั่วร้าย จงเป็นโลกแห่งอุดมคติ หมายถึงยูโทเปีย ผู้คนทั้งหลายรักกันและกัน มีน้ำใจต่อกันและกัน เชื่อถือต่อกันและกัน ข้าพเจ้าทั้งหลายล้วนเป็นโพธิสัตว์แห่งแสงสว่าง ผู้บอกกล่าวและส่งต่อสารนี้ แสงสว่างเท่านั้นที่คงอยู่จริง ความรักเท่านั้นที่คงอยู่จริง สัจธรรมเท่านั้นที่คงอยู่จริง ข้าพเจ้าทั้งหลายผู้เป็นโพธิสัตว์แห่งแสงสว่าง ซึ่งมาผสานแรงร่วมกัน ผนวกพลังกันและกัน ขอปฏิญาณณที่นี้ว่าจะตั้งอยู่บนจิตอันเป็นกุศล และดำเนินชีวิตในวิถีทางตามพระธรรมคำสอน เอาละค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามอยู่ด้วยกันมาตลอดเลยค่ะ เดี๋ยวไว้มาดูกันนะคะว่าครั้งหน้าเดี๋ยวปลาจะหยิบยกหนังสือเล่มไหนมาอ่านด้วยกันอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ